ครับสวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้นะครับ คุณครูนะครับก็ได้มาพบกับ เด็กๆนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ จะมีหน่วยการเรียนรู้นะครับ หน่วยปฐมนิเทศนะครับ มาให้เด็กๆนั้นได้ เรียนรู้กันนะครับเด็กๆพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูก็จะแนะนำนะครับชื่อคุณครูเองนะครับซึ่งคุณครูนั้นเป็นครูประจำชั้นนะครับ คุณครูชื่อคุณครูไกรสรนะครับออมสินนะครับหรือคุณครูสอนนั่นเองนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับเด็กๆก็ได้รู้จักชื่อคุณครูไปแล้วนะครับ คุณครูก็ อยากจะรู้จักชื่อ เด็กๆทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆนั้นแนะนำตนเองนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขาชื่อน้องมาเฟียนะครับ ชื่อจริงก็ชื่ออะไรอ่ะ เด็กชายพิพัฒน์ชัยแบบนี้นะครับให้เด็กๆแนะนำตัวเองมา ต่อไปนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับของเด็กๆตอนเช้าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย นะครับเช้ามาเราต้อง ตื่นนอนนะครับนี่คือกิจวัตรประจำวันของเราเองนะครับ จากนั้นเราก็ต้อง ไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำสระผมถูสบู่ให้สะอาดเลยนะครับ อาบน้ำเสร็จก็ต้องแปรงฟันด้วยนะครับเราต้องดูแลรักษาสุขภาพฟันของเราด้วยนะครับ เมื่อเราอาบน้ำเสร็จแปรงฟันเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องแต่งตัวหวีผมให้เรียบร้อย นะครับ ยังอยู่ในกิจวัตรประจำวันอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ล้างมือนะครับล้างมือให้สะอาดเลยล้างมือทำอะไรครับ ล้างมือแล้ว มารับประทานอาหารนะครับตอนเช้านะครับ จากนั้นก็ไปไหนครับไปโรงเรียนนะครับไปทำอะไรเอ่ย ไปเรียนหนังสือนะครับเรียนหนังสือ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่คุณครู มีกิจกรรมให้เด็กๆที่โรงเรียนเยอะแยะเลยนะครับ จากนั้นตอนกลางวัน กิจวัตรประจำวันตอนกลางวันเราทำอะไรบ้าง นะครับ ล้างมือ เอ๊ะล้างมือทำอะไรนะ กินข้าวนะครับทานอาหารนะครับอาหารกลางวัน จากนั้นนะครับ เราก็ได้พักผ่อนนะครับทำกิจกรรม ในช่วงกลางวันนะครับอาจจะ เล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ หรืออ่านหนังสือนะครับพักผ่อน นะครับ ต่อไปกิจวัตรประจำวันตอนเย็นนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับกิจวัตรประจำวันตอนเย็นมีอะไรบ้างนะครับ ออกกำลังกายนะครับเพื่อให้ร่างกายนั้นแข็งแรงนะครับ จากนั้นก็ต้องล้างมือด้วยพอเราเลิกเล่นเสร็จแล้วนะครับ ล้างมือเสร็จก็รับประทานอาหารตอนเย็นนะครับ กลางคืนล่ะครับกิจวัตรประจำวันตอนกลางคืนมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องอาบน้ำ นะครับ พักผ่อนนะครับดูทีวีนะครับ หรือจะดู อ่านหนังสือการ์ตูนดูหนังสือการ์ตูนก็ได้ หนังสือนิทานนะครับ พักผ่อน จากนั้นเราก็ เข้านอนนะครับเด็กๆอย่านอนดึกนะครับ เราต้องนอนแต่ หัวค่ำ ต่อไปนะครับ เป็นการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหาร เราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับไปดูกันเลย เวลารับประทานอาหารเราจะไม่พูดนะครับเคี้ยว ข้าวนั้นให้ละเอียดเคี้ยวสิ่งของต่างๆให้ละเอียด นะครับ ไม่เคี้ยวเสียงดังนะครับใช้ช้อนตัก ไม่ทำอาหารหกเลอะเทอะ รับประทานอาหารให้หมดจานนะครับนี่คือการปฏิบัติตนนะครับในการรับประทานอาหาร ต่อไปครับเรามาดูการเล่นนะครับอย่างปลอดภัยนะครับไม่เล่นไฟนะครับเด็กๆครับไม่เล่นไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ถ้าเราเล่นไฟอาจจะโดนไฟช็อตได้นะครับไม่เล่นนะครับ นี่ไม่จุดไฟเล่นไม่ไปเล่นกับไฟนะครับทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ แล้วก็ไม่เอาอะไรไปเล่นกับปลั๊กไฟนะครับ เรามาดูกันต่อครับ ไม่เล่นของมีคมหรือไม้แหลมนะครับ นี่กรรไกรก็ไม่ควรเล่นนะครับ มีดอีกนะครับไม่ควรเล่นเกิดอันตรายเลือดออกนะครับ ไม้แหลมนะครับเดี๋ยวไปจิ้มกันเลือดออก ต้องไปหาหมอนะครับ การเล่นอย่างปลอดภัย เล่นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย ไม่ประมาทนะครับบางคนเล่นแล้วปล่อยมือนะครับมากระดก นะครับ ไม่เล่นฟุตบอลในถนนรถจะชนเอานะครับ ไม่เล่นฟุตบอลในห้องนะครับอาจจะโดนสิ่งของ เกิดความเสียหายได้นะครับ มาดูกันต่อไปครับการเล่นอย่างปลอดภัยนะครับเล่นอย่างถูกวิธีนะครับเราเล่นทรายเราก็ต้องเล่นในกระบะทรายนะครับไม่เอาทรายมาเล่นข้างนอกนะครับอาจจะทำให้หกเลอะเทอะได้นะครับ เล่นกระดาษลื่นนะครับเราต้องเล่นจากข้างบนลงข้างล่างนะครับเราไม่วิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับนั่นคือเล่นผิดวิธีนะครับ เล่นชิงช้านะครับเราก็ต้องจับให้ดีด้วย การจัดหน่วยการเรียนรู้หน่วยปฐมนิเทศนะครับ ของคุณครูก็ได้จบลงแล้วนะครับ เราจะมาดูกิจกรรมท้ายบทกันนะครับ ว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้ว แนะนำตัวเองนะครับสัญลักษณ์ตัวเองนะครับ ให้เด็กๆนั้น ลองให้ผู้ปกครองนะครับอัดคลิปสั้นๆนะครับ ให้เด็กๆแนะนำชื่อตนเองนะครับ ชื่อเล่นชื่อจริงนะครับ เพศ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูด้วยนะครับ เอาไว้พบกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ สัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ